สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ EP ที่0นะครับ เราก็จะมาแนะนำบริษัทนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำงาน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมาทราบว่าแบบ บริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการทำงานของเอเจนต์เนี่ยคือต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือบริษัทของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อาคารฟอรัมนะครับ ตรงติดกับถนนพระราม 9นะครับ ในเมืองเพื่อการดูแลลูกค้านะครับ ได้อย่างทั่วถึงนะฮะเราก็เลยจะตั้งออฟฟิศที่อยู่ตรงกลางพระราม 9 รายละเอียดบริษัทนะครับ ก็คือบริษัทเราเนี่ยชื่อบริษัทสยามนาริตะนะครับ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 นะฮะเรามีทุนจดทะเบียนเริ่มต้นเนี่ย 3 ล้านบาทนะครับ ประกอบกิจการก็คือเป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไปขายฝากนะครับ แล้วก็ทำบริการทางด้านสินเชื่อ ทีนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดสินค้า ตัวสินค้าของเราเองนะครับ ก็จะมีทั้งเป็นบ้านมือหนึ่งนะฮะเนื่องจากของเราจดเป็นบริษัทนะครับ เราก็จะไปดีลกับทางโครงการโดยตรงนะครับ แล้วก็บ้านมือสองที่มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ อันที่เป็นคอนโดมือหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากสินค้าเนี่ยเราก็จะมี service ตัวอื่นๆนะครับ ก็อย่างแรกอันนี้ก็คือจะเป็น SME Loan นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 10 ถึง 35 ล้าน แต่บางทีตัวสินเชื่อเนี่ยอาจจะมีสินเชื่อรายย่อยบ้างนะครับ สินเชื่อรายย่อยบ้างนะครับ แล้วก็เราทำระบบขายฝากนะครับ เริ่มต้นก็คือ 20 ถึง 200 ล้าน ในส่วนของงานขายฝากเองเนี่ยก็แนะนำว่าเอเจนต์ที่สนใจเนี่ยก็สามารถส่งรายละเอียดของทรัพย์ที่ต้องการขายฝากมาได้ แต่ว่าจะต้อง มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ต้องคัดทรัพย์มาให้นะครับ ว่าทรัพย์นั้นน่ะ เข้าเกณฑ์ในการขายฝากนะครับ อันที่ 3 ก็คือจะเป็นในส่วนของการลงทุนทั้งในและนอกตลาดนะครับถ้าในตลาดเนี่ยเรามีได้รับการรับรองจาก IC License นะครับ แล้วก็อันที่ 4 คือเรามีบริการเรื่องของการทำประกันชีวิต เพราะฉะนั้นในส่วนของ service เองเนี่ยทางบริษัทเนี่ยพยายามทำให้มันครบวงจรนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่เป็นเรื่องของการทำสินเชื่อนะครับ หรือว่าการดูแลลูกค้าในเรื่องของการลงทุนการวางแผนชีวิตนะครับ เราก็จะมีบริการที่ค่อนข้างครอบคลุม ทีนี้เราก็เข้ามาในส่วนของเอเจนต์ที่เซ็นสัญญากับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มีเป็นรายละเอียดแบบนี้ให้นะฮะ ก็คืออันเนี้ยเราจะเป็นข้อมูลอย่างนี้เลยให้ผ่านได้ว่าชื่อโครงการเนี่ยเรามีขายโครงการที่ไหนบ้าง ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคอนโดมือหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เท่าที่ทราบกันดีเนี่ย ในแต่ละโครงการจะมีแบงค์ที่ยื่นและประเมินได้เต็มไม่ได้เต็มนะครับเราก็จะมีระบุให้อย่างนี้นะครับเพื่อความสะดวกของทางเอเจนต์แล้วราคายื่นธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเรามีทั้งเป็นแบบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นแบบส่วนต่างบริหารนะครับให้เอเจนต์ไปจัดการนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายวันโอนโดยประมาณแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่ใช้อ้างอิงคร่าวๆนะครับเพราะว่ากรณีที่ลูกค้าตกลงจะซื้อคอนโดหรือว่าซื้อบ้านเนี่ยเขาจะต้องไปชมที่ตัวคอนโดแล้วก็ต้องเลือกห้องด้วยตัวเองตัวเลขตรงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับสามารถใช้อ้างอิงก่อนเกิดการซื้อขายได้ ในแบรนด์คอนโดมือหนึ่งของเราเนี่ยเราก็จะมีค่อนข้างหลากหลายแบรนด์นะก็คือเป็นแบรนด์ทั้งมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็น local brand นะครับอันนี้ทุกท่านก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวคอนโดมือหนึ่งเองเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายประเภทนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีคอนโดปิดหนี้กรณีที่แบบลูกค้าไม่สามารถลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้แต่บางทีวงเงินไม่ถึงเช่นต้องการคอนโด2ล้านเนี่ยแหละแต่ว่าวงเงินลูกค้าเนี่ยอาจจะไปได้แค่1.3 ล้านนะฮะเราก็จะมีแบบตัวปิดหนี้ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้เราจะให้กับทางเอเจนต์ที่เซ็นสัญญากับเราแล้วนะครับอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็นตารางบ้านมือหนึ่งนะครับรายละเอียดก็เหมือนกันเลยว่าจะมีบ้านนะฮะอยู่ที่ไหนนะครับเป็นประเภทบ้านเป็นทาวน์โฮมหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ขนาดประมาณเท่าไหร่แล้วก็เป็นทำเลไหนนะครับแบงค์ที่ยื่นได้แล้วก็ราคายื่นธนาคารนะครับ ในส่วนของบ้านมือสองของเราก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับบ้านมือสองก็เป็นบ้านมือสองคุณภาพ ผ่านการรีโนเวทแล้วนะครับสามารถแบบขายได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะมี <coughs> ค่อนข้างขายดีนะครับก็จะไม่พอกับความต้องการลูกค้า ถัดมาอันนี้จะเป็นสินเชื่อของ SME Loan ในส่วนของสถาบันที่ให้กู้เงินเนี่ยก็คือจะเป็นธนาคารนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นสถาบันไหนเราจะมีลิงก์ที่เป็น Product Detail ให้อีกทีหนึ่งนะครับเช่นแบบอย่างของธนาคารไทยเครดิตเนี่ยแต่ละธนาคารก็จะมีเงื่อนไขที่แบบไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับเอเจนต์ที่เคยมีประสบการณ์ทำสินเชื่อ SME Loan อยู่แล้วนะครับแบบขั้นตอนเนี่ยก็เป็นเรื่องของทั่วไปนะครับแต่ว่าลูกค้าที่มากู้กับเราเนี่ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมนะครับในการดำเนินงานบ้างนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากการทำสินเชื่อแล้วเนี่ยบางอย่างเราก็จะให้บริการลูกค้าเพิ่มเติมคือบางทีลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะ นำเงินนะครับนำเงินเนี่ยไปลงทุนเนาะเราก็จะมีการลงทุนทั้งในตลาดและนอกตลาดนะครับถ้าในตลาดเนี่ยเราก็จะมีได้รับนะครับพนักงานของเราเนี่ยได้รับการรับรองจาก IC License นะครับ อันนี้ขั้นตอนการทำงาน ส่วนใหญ่ขั้นตอนการทำงานเนี่ยคือคนที่เป็นเอเจนต์อยู่แล้วก็น่าจะทราบรายละเอียดดีนะครับ แต่ว่า ในส่วนของการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันแต่ละที่ อย่างแรกเลยขั้นตอนการทำงานเนี่ยคือจะต้องสอบถามความต้องการของลูกค้าให้ชัดเจนก่อน บางทีสิ่งที่ลูกค้าพูดเนี่ยอาจจะเราต้องมีการ find facting นะครับ find facting คืออะไร find facting ก็หมายถึงว่าต้องสอบถามข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมเพื่อให้ถึงความจริงที่ลูกค้าอยากจะพูด เคยมีคำกล่าวว่าสิ่งที่คนไม่พูดนะครับ สิ่งที่คนไม่พูดเนี่ย สำคัญมากกว่าสิ่งที่คนพูดออกมานะครับ เพราะฉะนั้น การโยนคำถามจริงๆให้ลูกค้าตอบเนี่ยจะทำให้เราทราบถึงความต้องการลูกค้าจริงๆนะครับ เมื่อสอบถามความต้องการลูกค้าได้แล้วเนี่ยให้แจ้งแอดมินนะครับ เพื่อจะทำกลุ่มเราก็จะมีการทำกลุ่มเป็นแบบนี้ เราก็จะเรียงลูกค้าตามเป็นออเดอร์นะครับ อย่างเช่นอันนี้รายที่ 31 นะครับรายที่ 49 รายที่ 55 พร้อมด้วยชื่อจริงลูกค้า เมื่อทำกลุ่มเสร็จแล้วปุ๊บกรณีลูกค้าไม่ได้ซื้อทรัพย์เงินสดนะครับ ก็จะต้องขอเอกสารนะครับ เราก็จะมีใบประเมินวงเงินเป็นแบบมาตรฐานอย่างนี้ให้นะครับ ก็คือมีหนังสือเครดิตบูโร สลิปย้อนหลัง 3 เดือนนะครับ เมื่อได้ใบประเมินวงเงินมาแล้วปุ๊บเนี่ย เอเจนต์ก็มาสู่ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือ แจ้งลูกค้าให้เตรียมเอกสารเพื่อทำการยื่นกู้นะครับ ยื่นกู้กับธนาคารต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ก็คือเอกสารส่วนบุคคล เอกสารการเงินนะครับ แล้วก็เอกสารฝั่งของโครงการนะครับแล้วก็รวมไปนะครับ ยื่นกู้แบงก์ซึ่งเราก็มีให้บริการในเรื่องของการขอสินเชื่อนะครับ เมื่อลูกค้าเตรียมเอกสารเสร็จแล้วปุ๊บให้นัดหมายชมที่โครงการ ส่วนใหญ่ก็จะนัดรับเอกสารกันที่โครงการเซ็นใบคำขอสินเชื่อ หรือว่าภาษาสั้นๆเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าเรียกว่าแอปนะฮะ เมื่อเซ็นเสร็จปุ๊บก็ยื่นเข้าธนาคาร พอผลอนุมัติออกมานะครับเอเจนต์ก็รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นของที่นี่ก็เริ่มตั้งแต่ 3 วัน 7 วัน 15 วันนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ทางโครงการนะครับ หรือว่าแบงค์ที่ธนาคารอนุมัติไวอนุมัติช้าก็ขึ้นอยู่ในแต่ละเคส อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการตัวอย่างใบประเมินวงเงินนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะไปดูบ้านหรือว่าคอนโดเนี่ยเราจะต้องทราบความสามารถในการกู้ของลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยกู้ได้เท่าไหร่เนาะเพราะบางทีไปดูบ้านก่อนเนี่ยทำให้เวลาไปยื่นกู้จริงอ่ะลูกค้าไม่สามารถกู้ได้นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเสียเวลา อาจจะเป็นเสียเวลาทั้งตัวลูกค้าเองด้วย แล้วก็ตัวเอเจนต์เองด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องตรวจเอกสารก่อนนะครับว่า รายนี้สามารถยื่นกู้ได้จริงไม่ล่าช้าไม่แบ็คลิสต์นะครับแล้วก็วงเงินจริงๆได้เท่าไหร่พอได้วงเงินออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นได้วงเงินอยู่ประมาณ 2.5 เขาจะไปดูทรัพย์ราคา 2.8 ก็ไม่ควรนะครับก็จะไปดูบ้านหรือคอนโดเนี่ยราคาแค่ 2.5 ก็จะถือว่าเข้าเกณฑ์ที่ลูกค้าสามารถกู้ได้นะครับอันนี้ก็อยากให้เอเจนต์เน้นทำความเข้าใจตรงนี้บ้างไม่ทำงานที่แบบเหมือนผิดลำดับนะฮะเพราะว่าถ้าเราติดกระดุมถูกเม็ดเนี่ยก็จะทำให้เราอะ success กับอาชีพนี้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราจะมีการสอนงานและการ training นะครับการสอนงานจะแบ่งออกเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ในส่วนของเอเจนต์เองเนี่ยเราจะมีนายหน้าที่เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับอันนี้จะต้องเซ็นสัญญากับบริษัทแล้วก็ได้รับเป็นแบบรูปแบบเงินเดือนบวกกับค่าคอมมิชชั่นนะครับส่วนแบบฟรีแลนซ์เนี่ยก็คือเราจะมีการ training เป็นลักษณะออนไลน์คือส่วนใหญ่เอเจนต์ต้องเป็นงานมาอยู่แล้วบ้างนะครับแต่ว่าเราอาจจะมีเป็นลิงก์แบบนี้นะครับเป็น Product Detail ส่งให้ทางเอเจนต์นะครับเพื่อดูแล้วก็เก็บรายละเอียดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สามารถสอบถาม consult กับทางแอดมินในกลุ่มได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการสอนงานนะครับการสอนงานเนี่ยคือหลังจากที่สมัครกับบริษัท register เรียบร้อยแล้วนะครับเราบริษัทก็จะ กำหนดวัน training นะครับอย่างน้อยประมาณวันหรือ2วันนะครับแล้วก็ณวันที่2เนี่ยอาจจะมีสอบวัดระดับความรู้นะครับความพร้อมในการทำงานนะฮะว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนตรงไหนเข้าใจแล้วตรงไหนยังไม่เข้าใจนะครับเราก็จะมีระบบ mentor นะครับก็คือไปทำงานกับรุ่นพี่ก่อนสังเกตนะครับพอเราเริ่มทำเป็นได้แล้วเนี่ย เริ่มทำเป็นแล้วเนี่ยเราก็สามารถฉายเดี่ยวได้นะครับแล้วก็มีนัดชมโครงการต่างๆนะฮะแล้วก็ติด เข้าประชุมติดตามผลปรึกษาในงานได้นะครับก็สิ่งที่จัดขึ้นมาเนี่ยก็คือเน้นให้ทุกคนทำงานได้นะครับ ถัดมาถ้าสำหรับผู้สนใจเนี่ยให้ดูไปใน ทางใต้วิดีโอนี้นะครับก็จะมี ลิงก์แบบฟอร์มในการสมัครนะครับว่ากรณีสนใจตอนนี้เราเน้นรับเอเจนต์เป็นแบบฟรีแลนซ์นะครับคืออาจจะต้องมีคุณสมบัติก็คือ เคยทำงานเอเจนต์มาบ้างนะครับแล้วก็เมื่อกรอกแบบฟอร์มตรงนี้มาปุ๊บให้แอดมาที่ LINE นะครับแล้วก็ส่งชื่อจริงเบอร์โทรอีเมลกลับมานะครับทางแอดมินก็จะได้ทราบว่าโอเคมีผู้สมัครกลับมาแล้วหลังจากนั้นให้รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็คือสามารถสอบถามมาได้แล้วก็คุยกันได้นะครับในทุกๆรูปแบบนะครับใครที่ต้องการหาเงินเพิ่มเติมนะครับหรือว่ารายได้เป็นกระเป๋าที่2เราจะไม่หยุดของการเป็นแค่เอเจนต์นะฮะทางบริษัทเนี่ยก็จะมีการส่งเสริม นะครับส่งเสริมให้เราเนี่ยขยายขอบเขตความสามารถตัวเองไปทำงานในส่วนอื่นได้นะครับเราก็จะเกิดความมั่นคงมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางนะครับแล้วก็มีความรู้ที่หลากหลายนะท่านใดสนใจก็สามารถกรอกตรงนี้ลงมาได้เลยนะครับก็ ขอบคุณนะครับ